ของไม่กินรู้เน่า ของไม่เล่ารู้ลืม หยิบยกมาเล่าเปิดประตูสู่โลกแห่งจินตนาการ กับเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ จากตำนานโบราณที่เล่าขานสืบต่อกันมา จนถึงเรื่องเล่าต่างๆ เช่นนิทานพื้นบ้าน นิทานชีวิต สุภาษิต คำคม คำสอนต่างๆ ปรัชญาชีวิตแรงบันดาลใจ และนวนิยายที่อบอุ่นหัวใจ หยิบยกมาเล่าจะพาคุณไปพบกับขุมทรัพย์แห่งเรื่องราวมากมาย ที่น่าสนใจที่คุณผู้ฟังไม่ควรพลาด จากแหล่งข้อมูลหลายแห่ง ได้รวบรวมคัดสรรมาเพื่อคุณทุกคน เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาความรู้ และเรื่องเล่าต่างๆ มานำเสนอท่านต่อไปครับ หยิบยกมาเล่าวันนี้ขอเสนอ เรื่อง
ตำนานกำพร้าไก่แก้ว เรื่องราวของท้าวกำพร้าและนางสีดา เป็นตำนานพื้นบ้านที่เล่าขานกันในแถบอำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเกี่ยวข้องกับวัดบ่อไก่แก้ว เป็นสถานที่สำคัญที่มีตำนานและประวัติศาสตร์ยาวนาน ตำนานนี้สะท้อนถึงคุณค่าของความกตัญญูความเมตตา และความรักแท้ที่บริสุทธิ์ ภายในวัดมีบ่อไก่แก้วซึ่งเป็นสนามโบราณสมัยขอม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผนังของสนามก่อด้วยหินศิลาแลง บริเวณบ่อไก่แก้วยังพบหลักศิลาโบราณสมัยขอม สลักภาพพระพุทธรูปประทับสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองข้างแสดงปางวิตรกะแสดงธรรม ศิลปะขอมราวพุทธศตวรรษที่ 17 มีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับกำพร้าไก่แก้ว ที่เล่าขานกันมานานว่า หญิงชายคู่หนึ่งมีบุตรชายหนึ่งคน ต่อมาสามีได้ตายจากไป ทิ้งให้หญิงไม่เลี้ยงลูกตามลำพัง เมื่อท้าวกำพร้าลูกชายโตเป็นหนุ่ม ได้ไปเรียนวิชาต่อไก่จากชายคนหนึ่งจนชำนาญ ท้าวกำพร้าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฝึกฝนวิชาต่อไก่ ณ เมืองพญานาคอันงดงาม ซึ่งมีท้าวกะโยงคำเป็นผู้ปกครอง มีธิดาองค์หนึ่งนามว่านางสีดา ผู้มีรูปลักษณ์งดงามและจิตใจดีงาม ในอดีตชาตินางสีดาเคยเป็นภรรยาของท้าวกำพร้า แต่ด้วยเหตุผลบางประการทำให้ทั้งสองต้องพลัดพรากจากกัน แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด นางสีดาก็ยังคงคิดถึงอดีตสามีของนางอยู่เสมอ วันหนึ่งขณะที่ท้าวกำพร้ากำลังเพลิดเพลินอยู่กับการต่อไก่ในป่า ทันใดนั้นเขาก็ได้เหลือบไปเห็นไก่แก้วหรือไก่เผือกตัวหนึ่ง ที่มีขนสีขาวบริสุทธิ์และมีประกายส่องสว่าง มีความสวยงามและแปลกตา ทันใดนั้นเองท้าวกำพร้าก็รู้สึกคุ้นเคยกับไก่แก้วตัวนั้น อย่างประหลาดราวกับว่าเขาเคยรู้จักมันมาก่อน สิ่งที่ท้าวกำพร้าไม่รู้ก็คือ ไก่แก้วที่เขาเห็นนั้น แท้จริงแล้วคือนางสีดาที่แปลงกายมาเป็นไก่ เพื่อที่จะได้มาพบกับอดีตสามีของนางอีกครั้ง เมื่อท้าวกำพร้าเห็นไก่แก้ว เขาก็รู้สึกราวกับต้องมนต์สะกด เขาต้องการที่จะจับไก่แก้วตัวนั้นมาครอบครองให้ได้ เขาจึงกระโดดตะครุบไก่แก้วด้วยความรวดเร็ว แต่ไก่แก้วก็ไหวตัวทันวิ่งหนีลงรูหายไปอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าท้าวกำพร้าจะไม่สามารถจับไก่แก้วได้ แต่เขาก็ยังโชคดีที่คว้าขนหางของไก่แก้วมาได้เส้นหนึ่ง ขนหางนั้นมีกลิ่นหอมที่ทำให้ท้าวกำพร้ารู้สึกหลงไหล และมีจิตพิสมัยรักใคร่อย่างประหลาด กลิ่นหอมนั้นทำให้เขาคิดถึงใครบางคนที่เขาเคยรู้จัก ด้วยความรักและความปรารถนาที่จะได้พบกับเจ้าของกลิ่นหอม ท้าวกำพร้าตัดสินใจที่จะขุดดินลงไปในรูของไก่แก้วที่ได้วิ่งหนีลงไป การเดินทางลงไปยังเมืองบาดาลนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค และความยากลำบาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและจิตพิสมัย ท้าวกำพร้าก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ ในที่สุดท้าวกำพร้าก็ได้เดินทางมาถึงถ้ำบาดาลอันลึกลับ แต่สิ่งที่เขาได้พบกลับไม่ใช่ไก่แก้วที่เขาตามหา แต่กลับเป็นนางสีดาธิดาของท้าวพยงคำพญานาคผู้ครองเมืองบาดาล นางสีดาเป็นหญิงสาวที่งดงามและมีจิตใจดีงาม เมื่อท้าวกำพร้าได้พบกับนางสีดา เขาก็ตกหลุมรักนางทันที ความงามของนางสีดาทำให้ท้าวกำพร้าลืมไก่แก้วไปชั่วขณะ และนางสีดาก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ทั้งสองจึงตัดสินใจแอบอยู่ด้วยกัน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองบาดาล หลังจากที่ท้าวกำพร้าและนางสีดา ได้แอบใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในเมืองบาดาลเป็นระยะเวลาหนึ่ง ท้าวกำพร้าก็เริ่มคิดถึงมารดาของเขาที่อาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ ด้วยความรักและความกตัญญู ท้าวกำพร้าจึงตัดสินใจที่จะพานางสีดาขึ้นมาเยี่ยมมารดาของเขาในโลกมนุษย์ เมื่อท้าวกยงคำพญานาคผู้เป็นบิดาของนางสีดา ทราบข่าวว่าธิดาของตน ได้แต่งงานอยู่กับมนุษย์ก็เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะท้าวพยงคำพญานาคถือว่ามนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้อยกว่าพญานาค ด้วยความโกรธท้าวพยงคำพญานาคจึงขึ้นไปบนเมืองมนุษย์ และเพื่อต้องการเจอกับท้าวกำพร้าและจับตัวนางสีดากลับไปยังเมืองบาดาล พร้อมกับกล่าวกับท้าวกำพร้า ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นว่า เจ้าเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้ความเลย เจ้าไม่คู่ควรกับนางสีดา และเพื่อต้องการที่จะแยกท้าวกำพร้าและนางสีดาออกจากกัน ท้าวกยงคำพญานาคจึงคิดอุบายขึ้น เขาได้สั่งให้ท้าวกำพร้าไปพิสูจน์ความรักที่มีต่อนางสีดา โดยการหาสิ่งของวิเศษมาให้ หนึ่งในสิ่งของวิเศษที่ท้าวกยงคำพญานาคต้องการก็คือ ไข่ของไก่แก้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากและเป็นของล้ำค่ามาก และเป็นไปไม่ได้ที่จะหามาได้ง่ายๆ หลังจากที่นางสีดาถูกท้าวพยงคำพญานาคผู้เป็นพ่อ พากลับไปยังเมืองบาดาล นางสีดาก็คิดถึงท้าวกำพร้าอย่างมาก นางรู้ดีว่าท้าวกำพร้าจะต้องเสียใจกับการพลัดพรากจากนาง นางจึงคิดหาวิธีที่จะได้กลับไปพบกับท้าวกำพร้าอีกครั้ง ด้วยความรักและความคิดถึงที่มีต่อท้าวกำพร้า นางสีดาจึงตัดสินใจแปลงกายเป็นไก่แก้วตัวเดิม และหนีขึ้นมาจากเมืองบาดาลผ่านทางรูที่เชื่อมต่อกับโลกมนุษย์ เพื่อไปหาท้าวกำพร้าที่กระท่อมของเขา โดยไม่สามารถบอกความลับที่ตัวเองแปลงกายมาให้ท้าวกำพร้ารู้ เมื่อท้าวกำพร้ากลับมาถึงกระท่อม ท้าวกำพร้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พบกับไก่แก้วอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจและความหวังกลับคืนมา ไก่แก้วเป็นไก่วิเศษที่สามารถพูดได้ แต่ถึงแม้ว่าไก่แก้วจะรู้ความลับว่าตัวเองเป็นนางสีดาแปลงกายมา ไก่แก้วก็ไม่เคยบอกความลับนี้กับท้าวกำพร้าเลย ไก่แก้วทำได้เพียงแต่ปลอบประโลม และให้กำลังใจท้าวกำพร้าอยู่ห่างๆเท่านั้น ท้าวกำพร้ายังคงไม่รู้ความจริงว่า ไก่แก้วที่เขาเลี้ยงดูอยู่นั้นคือคนรักของเขาที่แปลงกายมา เขาคิดเพียงว่าไก่แก้วเป็นเพื่อนที่คอยคลายเหงา และให้กำลังใจเขาเท่านั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ความรักที่ท้าวกำพร้ามีต่อนางสีดาก็ยังคงอยู่ เขาหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้พบกับนางสีดาอีกครั้ง คำสั่งของท้าวพยงคำพญานาคยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของท้าวกำพร้าไม่หยุดหย่อน แม้ว่าเขาจะดีใจที่ได้ไก่แก้วกลับคืนมา แต่ความกังวลเรื่องนางสีดาก็ยังคงกัดกินหัวใจของเขาอยู่ เจ้าเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้ความ เจ้าไม่คู่ควรกับนางสีดา คำพูดของพญานาคยังคงดังก้องอยู่ในหูของท้าวกำพร้า ทำให้เขารู้สึกน้อยใจและไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ถึงแม้จะรู้สึกเช่นนั้น ความรักที่เขามีต่อนางสีดาก็ยังคงยิ่งใหญ่กว่าความกังวลใดๆ ท้าวกำพร้าคิดถึงนางสีดาด้วยความรักและความห่วงใย เขาอยากจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้นางสีดากลับคืนมา เมื่อคิดได้ว่าตอนนี้ไก่แก้วอยู่กับเขาแล้ว เขาก็เกิดความหวังขึ้นมาเล็กน้อย เขาคิดว่าเขาอาจจะลองขอไข่ของไก่แก้วเพื่อนำไปให้ ท้าวพยงคำพญานาคดู เพื่อแลกกับการได้นางสีดากลับคืนมา แม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่เขาก็อยากจะลองดู เมื่อท้าวกำพร้าได้พบกับไก่แก้ว เขาก็เอ่ยปากขอไข่ของมันด้วยความรู้สึกที่ทั้งรักทั้งเกรงใจ เขาไม่รู้ว่าไก่แก้วจะตอบรับคำขอของเขาอย่างไร และเขาจะทำอย่างไรถ้าไก่แก้วปฏิเสธ เมื่อไก่แก้วได้ยินคำขอของท้าวกำพร้า ก็มีท่าทีเศร้าโศกอย่างเห็นได้ชัด มันรู้ดีว่าหากมอบไข่ให้แก่ท้าวกำพร้า มันจะต้องสูญเสียท้าวกำพร้าไปตลอดกาล เพราะมันรู้ว่านี่คืออุบายของท้าวพยงคำพญานาคผู้เป็นพ่อ ที่ต้องการจะพรากตนไปจากท้าวกำพร้า แต่ด้วยความรักที่ไก่แก้วมีต่อท้าวกำพร้า มันจึงตัดสินใจที่จะมอบไข่ของมันให้กับท้าวกำพร้าด้วยความเสียใจ มันรู้ว่านี่คือหนทางเดียวที่ท้าวกำพร้า จะได้พบกับนางสีดาอีกครั้ง แม้ว่ามันจะต้องสูญเสียท้าวกำพร้าไปตลอดกาลก็ตาม ท้าวกำพร้ารู้สึกลังเลใจเป็นอย่างยิ่ง เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี ระหว่างความรักที่เขามีต่อนางสีดา กับความผูกพันที่เขามีต่อไก่แก้ว แต่ด้วยความรักที่เขามีต่อนางสีดา การตัดสินใจของท้าวกำพร้าในครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจที่เจ็บปวดอย่างยิ่ง เขาต้องเลือกระหว่างความรักของเขา กับความสูญเสียไข่ไก่แก้วที่เขาจะต้องเผชิญ แต่ด้วยความรักที่เขามีต่อนางสีดา ท้าวกำพร้าจึงยอมที่จะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่กับนางสีดา หลังจากที่ท้าวกำพร้าตัดสินใจรับไข่ไก่แก้ว จากไก่แก้วด้วยความเจ็บปวด เขาก็นำไข่ใบนั้นกลับลงรูไปยังเมืองพญานาค เพื่อมอบให้กับพญานาคตามสัญญา ในขณะที่ท้าวกำพร้ากำลังเดินทางลงรูที่เชื่อมต่อไปยังเมืองบาดาล เพื่อนำไข่ของไก่แก้วไปให้ท้าวพยงคำพญานาค ไก่แก้วก็ไม่ยอมอยู่เฉยมันรู้ดีว่านี่คืออุบายของท้าวพยงคำพญานาค ที่จะพรากนางสีดาไปจากท้าวกำพร้า ด้วยความรักและความห่วงใยที่มีต่อท้าวกำพร้า ไก่แก้วจึงตัดสินใจวิ่งหนีลงรูติดตามท้าวกำพร้าลงไปยังเมืองบาดาล เมื่อลงมาถึงเมืองบาดาลแล้ว ไก่แก้วได้แปลงกายกลับเป็นนางสีดาอีกครั้ง เล่ห์กลของท้าวพยงคำพญานาค เมื่อท้าวพยงคำพญานาคได้รับไข่ไก่แก้วจากท้าวกำพร้าแล้ว เขาก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ เขาได้พานางสีดามาพบกับท้าวกำพร้า การกลับมาของนางสีดาทำให้ท้าวกำพร้ารู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก เขารู้สึกเหมือนชีวิตของเขากลับมาสดใสอีกครั้ง แต่สิ่งที่ท้าวกำพร้าไม่รู้ก็คือ ท้าวกยงคำพญานาคได้วางแผนบางอย่างไว้แล้ว เมื่อท้าวกำพร้านำไข่ไก่แก้วมาให้ ท้าวพยงคำพญานาคก็ใช้เวทมนต์สะกดนางสีดา และพานางกลับไปยังเมืองบาดาลทันที การกระทำของท้าวพยงคำพญานาค ทำให้ท้าวกำพร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เขาไม่คิดว่าท้าวพยงคำพญานาคจะทำเช่นนี้กับเขาและนางสีดาได้ ท้าวกำพร้ารู้สึกเหมือนหัวใจของเขาแตกสลาย เขาไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป เรื่องราวของท้าวกำพร้าและนางสีดาเป็นตำนานรักที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งจากการพลัดพรากและการถูกกีดกันจากท้าวพยงคำพญานาค แต่ด้วยความรักที่มั่นคงและความเชื่อในเรื่องของโชคชะตา ท้าวกำพร้าก็ยังคงมีความหวังว่าจะได้พบกับนางสีดาอีกครั้ง เมื่อท้าวกำพร้ารู้ว่านางสีดาถูกท้าวกยงคำพญานาคพากลับไปยังเมืองบาดาลเขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาพยายามที่จะขุดดินลงไปในรู เพื่อตามนางสีดาไปอีกครั้ง แต่ด้วยความโกรธแค้นของท้าวกยงคำพญานาค ทำให้ดินบริเวณนั้นแข็งและลึกลับเกินกว่าที่ท้าวกำพร้าจะขุดลงไปได้ ความสิ้นหวังและการสูญเสีย ในที่สุดท้าวกำพร้าก็ต้องยอมแพ้กับความพยายามของเขา เขารู้แล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะตามนางสีดาไปได้อีกต่อไป ท้าวกำพร้ารู้สึกเสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก เขาสูญเสียทั้งภรรยาที่รักและไก่แก้ววิเศษที่เขาผูกพันไปตลอดกาล ความเศร้าและความโดดเดี่ยว ท้าวกำพร้ากลับมาที่โลกมนุษย์ด้วยความเศร้าและความโดดเดี่ยว เขาต้องเผชิญกับความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา ทั้งนางสีดาและไก่แก้วต่างเป็นสิ่งที่เขารักและผูกพัน แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะรั้งพวกเขาไว้ได้ บทสรุปของตำนานท้าวกำพร้ากับไก่แก้ว ตำนานนี้สะท้อนถึงความรักความเสียสละและผลแห่งกรรม ท้าวกำพร้าต้องสูญเสียสิ่งที่รักเพราะความปรารถนา และความหลงใหลโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา นอกจากนี้ไก่แก้วในเรื่องยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของ ความซื่อสัตย์และความเสียสละ ปัจจุบันในเขตวัดบ่อไก่แก้วยังมีบ่อไก่แก้ว ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับตำนานนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนให้ความเคารพสักการะ ตำนานนี้ยังเป็นที่มาของชื่ออำเภอศรีดา เนื่องจากเกี่ยวข้องกับนางสีดาธิดาพญานาคนั่นเอง ตำนานที่เกี่ยวข้องกับวัดนี้คือเรื่องกำพร้าไก่แก้ว ซึ่งเล่าถึงท้าวกำพร้าและนางสีดาธิดาของพญานาค เนื้อเรื่องสะท้อนถึงความกตัญญูเมตตา เสียสละ และความรักอันบริสุทธิ์ นอกจากนี้วัดบ่อไก่แก้วยังตั้งอยู่ในอาณาเขตชุมชนโบราณ ที่มีอายุราว 1,500 ปีถึง 2,000 ปี ซึ่งเป็นหลักฐานถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของพื้นที่นี้ ตัวอย่างเช่น สวนสาธารณะเป็นสถานที่ท้าวกำพร้ามาต่อไก่ ซึ่งบังเอิญธิดาพญานาคจำแลงแปลงกายเป็นไก่แก้ว ขึ้นมาเที่ยวชมเมืองมนุษย์มาติดบ่วงของท้าวกำพร้า ซึ่งท้าวกำพร้าคว้าได้แต่ส่วนหางของไก่ ส่วนตัวไก่วิ่งลงรูไปเมืองบาดาล ท่ามกลางผืนป่าเขียวขจีอันกว้างใหญ่ มีสนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่อย่างน่าอัศจรรย์ซ่อนตัวอยู่ รอบขอบสนามมีหินศิลาแลงเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ สนามแห่งนี้มีชื่อเรียกขานกันว่า สนามท้าวกำพร้า ตามตำนานเล่าขานกันว่า ในอดีตกาลท้าวกำพร้าได้ขุดสนามแห่งนี้ขึ้น เพื่อตามจับไก่แก้ววิเศษที่วิ่งหนีลงรูไป การขุดสนามในครั้งนั้น ทำให้เกิดเป็นสนามขนาดใหญ่ที่เราเห็นกันในปัจจุบัน เรื่องราวความมหัศจรรย์ของสนามของท้าวกำพร้า ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ในแถบนั้นเล่าว่า พวกเขาเกิดมาก็เห็นสนามแห่งนี้แล้ว และเชื่อกันว่าสนามแห่งนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้เกิดจากการขุดของมนุษย์แต่อย่างใด ทุกปีในช่วงสงกรานต์ วัดบ่อไก่แก้วจะจัดประเพณีแห่ช้างบ่อไก่แก้ว ซึ่งเป็นงานที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเยี่ยมชมวัดบ่อไก่แก้วได้ที่ หมู่ที่ 10 บ้านดอนโกย ตำบลศรีดา อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา